ชนะนี่แม่งคุยใหญ่เลยนะ เอาละครับ คุณต้นกับคุณเดี่ยวครับ เฮ้ยคุณเตี้ย ดูทีงงแล้วเนี่ยนี่งงเองโอ้ชุดใหม่อัพ AF N เท่ใช้ได้เลย ใช้ความต่อเนื่องของโอ้อ้าวเรียบร้อย เริ่มมาแล้วเมสซี่ ได้ผลทางใจครับ เยี่ยมครับ แล้วก็ คอนอัพไม่โดน เอฟโอ้ใช้ความมึนเอาชนะไปได้ โอ้โหเรียบร้อยครับ ออกหน้าออกตาไปเปล่าอดัม ยกที่สองครับ โอ้โห สวยครับ ใช้ท่าระยะประชิดโอ้นึกว่าจะตบ5 ที โอ้โหมึนมาก งงเลย ทางไหนวะเนี่ย วิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุดโอ้ยใจเต้น วิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุด โอ้โหมาครับสไลด์ล่างแล้วก็ โดนจับหัวอีกไหม โดนโชริวเคนไปก่อน โอ้โหริวนี่ รอโชริวเคนอย่างเดียวเลยตอนนี้ เป็นใครก็ทำตัวไม่ถูก โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โหอึดอัดนะเนี่ย ใช้แกะ โอ้โหหลบ ผิดมาโอ้โห โอ้ไม่น่าแดดออกมาเลยครับเมื่อกี้เสียดายมากสุดยอด มึนโคตร งงโคตรครับ ต่อไปครับ